ไปติดตามการร่วมกิจกรรมในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐกันค่ะ ชาวไทยมุสลิมชุมชนบ้านกับแป๊ะกิโลเมตร 2 และชุมชนจาเราะกายงา ในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ได้ร่วมกันในกิจกรรมเดือนรอมฎอนเปิดปอซอและการละหมาดตะเราะแวะร่วมกันค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่มัสยิดนูรุนอิตตีฟาก ชุมชนบ้านกาแปะกิโลเมตร 2 อำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีพิธีเปิดโครงการอบรมและจัดกิจกรรมเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ของชุมชนกาแปะกิโลเมตร 2 และชุมชนจาเราะกางา เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา อบรมให้ประชาชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนา ส่งเสริมให้เกิดความสมานฉันท์สามัคคี เสริมสร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดีระหว่างผู้นำศาสนา และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการ บนพื้นฐานความหลากหลายในสังคมพาหุวัฒนธรรม โดยมีนายสกุลเล่งลักกุล และนายกเทศมนตรีเมืองเบตงเป็นประธานค่ะ
ด้านนายอิสมาแอร์ ยาโกะนายอำเภอเบตงค่ะได้ร่วมพบปะพูดคุยกับพี่น้องมุสลิม พร้อมส่งเสริมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาในห้วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ พร้อมทั้งส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐและประชาชน และสร้างความมั่นคงปลอดภัยในการประกอบศาสนกิจอย่างเต็มที่แก่ประชาชน เพื่อให้เดือนรอมฎอนผ่านพ้นไปด้วยดี จากนั้นได้มอบอินทผลัมและน้ำดื่มให้กับผู้นำศาสนา และพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการประกอบศาสนกิจ ก่อนที่จะร่วมละหมาดมักริบ ละหมาดอีชา และละหมาดตะเราะเวะร่วมกัน ซึ่งเป็นการละหมาดที่มีเฉพาะในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ เริ่มตั้งแต่คืนที่ 1 ของเดือนรอมฎอนไปจนถึงคืนที่ 30 ถือเป็นการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ ได้ผลบุญมาก รวมไปถึงจะได้รับการอภัยโทษในบาปที่กระทำมา ทำให้ตามมัสยิดต่างๆในช่วงค่ำคืนจะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิม ทั้งหญิงชายจำนวนมากไปปฏิบัติศาสนกิจ
ภายในงานมีการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน การบรรยายเรื่องการประพฤติตนในเดือนรอมฎอน ตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา การละศีลอดเปิดปอซอ การประชุมปรึกษาหารือข้อราชการ และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชนและหน่วยงานของภาครัฐค่ะ